สวัสดีค่ะ คลิปที่ 3 แล้วนะคะ จะเน้นดับเด่นสอนอและรอสอนอแต้มสอนอแต้มรอสอนอคู่หายเพิ่มเติม ดับร้อย ดับ10ดับหน่วยและกลุ่มเลขไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหาม ก่อนเข้าไปรับชมช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มะแมราศีกันย์ด้วยนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มะแมลงค่ะ ขอบคุณค่ะ ดับรอสอนอสูตรพี่ไข่ งวดที่แล้วตัด0ออก861ผ่านนะคะ ในงวดนี้พี่ไข่ตัดรอสอนอ2ค่ะ และสูตรมหาเทพ งวดที่แล้วตัด9ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมมหาเทพตัด2ชนพี่ไข่ด้วยค่ะ @K13 ตัดรอสอนองวดที่แล้วตัด4ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคม @K13 ตัดรอสอนอ3ค่ะ แอดต้นทิพย์งวดที่แล้วตัดรอสน3ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมแอดต้นทิพย์ตัดรอสน1ค่ะ ดับรอสอนอเดินดี งวดที่แล้วตัด0ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมตัดรอสอนอ8ค่ะ และอาจารย์ชนะพลงวดที่แล้วตัดรอสอนอ7ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมอาจารย์ชนะพลตัดรอสอนอ8ค่ะ หากดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ดับร้อยสูตรเทวดาน้อย งวดที่แล้วตัด106ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมเทวดาน้อยดับ101ค่ะ ร้อยมะแมราศีกันย์สูตรรัน งวดที่แล้วตัด100ออก861ผ่านค่ะ ในงวดนี้ตัด106นะคะ และร้อยยูนิคอร์น4งวดที่แล้วตัด107ออก861ผ่านนะคะ ในงวดนี้ตัด106ชนมะแมราศีกันย์สูตรรันด้วยนะคะ ดับสอนอบนเดินดี งวดที่แล้วตัด3ออก61ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมตัดสอนอบน0ค่ะ แต่หากชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ ดับสอนอบน SSK งวดที่แล้วตัดสอนอบน7ออก61ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคม SSK ตัดสอนอบน7ค่ะ ดับ10บนแอสซีดางวดที่แล้วตัด10 1 3 5 7ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมแอสซีดาตัด10บน3 4และ5ค่ะ ดับ10บนสูตรทานตะวัน งวดที่แล้วตัด10บน1กับ3ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคม10บนทานตะวันตัด3ค่ะ และชนแอสซีดา1สูตรนะคะ คู่หายสอนอบนสูตรเทวราช งวดที่แล้วรับกิน4 4 5 5 4 5 5 4ออก61ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมเทวราชรับกิน3 3 4 4 3 4 4 3ค่ะ และผีเสื้อล่องหนงวดที่แล้วรับกินก็ผ่านนะคะ ในงวดนี้รับกินคู่เดียวกันกับเทวราชด้วยค่ะ เทพนาคีงวดที่แล้วรับกิน2 2 3 3 2 3 3 2ออก61ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมเทพนาคีรับกินบน1 1 2 2 1 2 2 1ค่ะ แต้มรสนสูตรเพนกวิน งวดที่แล้วตัดแต้ม0ออก861แต้ม5ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมเพนกวินตัดแต้มรสนแต้ม8ค่ะ แต้มรสนสูตรมังกรฟ้างวดที่แล้วตัดแต้ม0ออก861แต้ม5ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมมังกรฟ้าตัดแต้มรสนแต้ม4ค่ะ ตัวมาได้ตามหลักไม่ต้องสนแต้มนะคะ แต้มสอนอบนเอลซ่างวดที่แล้วตัดแต้ม0และ2ออก61แต้ม7ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมเอลซ่าตัดแต้มสอนอบนแต้ม4และแต้ม9ค่ะ ดับร้อยอาแปะงวดที่แล้วดับร้อย0ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมอาแปะตัดร้อย6และ9สูตรไหนดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะ กุ้งแก้วงวดที่แล้วรับกิน029ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมกุ้งแก้วรับกิน6 7 9ไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหามนะคะ บัวตองงวดที่แล้วรับกิน3 4 5ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมบัวตองรับกิน0 8 9ไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหามนะคะ สูตรเพชรงวดที่แล้วรับกินบน6 7 8ออก861ผ่านนะคะ ในงวดวันที่1กรกฎาคมสูตรเพชรรับกิน7 8 9ไม่มาด้วยกันตรงโต๊ดเบิ้ลหามนะคะ ปาวาน งวดที่แล้วรับกินบน 359 ออก 861 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมปาวานรับกิน 379 ไม่มาด้วยกัน ตรงโต๊ดเบิ้ลหามนะคะ เด่นรสนแอดหนุ่ม งวดที่แล้วให้เด่น 8 ออก 861 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมแอดหนุ่มให้เด่น 9 ค่ะ และเด่นเดินดีที่แอบเฝ้ามองอยู่ งวดที่แล้วให้เด่น 568 ออก 861 ผ่านนะคะ ในงวดนี้ให้เด่นรสน0 7 8 ค่ะ หน่วยบนสูตรเดอะซันของมะแม งวดที่แล้วดับหน่วยบน 8 ออก 861 ผ่านนะคะ ในงวดวันที่ 1 กรกฎาคมเดอะซันตัดหน่วยบน 7 ค่ะ ข้อมูลที่มะแมนำมาเสนอนั้น หวังเพียงเพื่อให้ทุกท่านใช้เป็นแนวทางในการตัด คัด และวิเคราะห์ให้เหลือน้อยหาง จะได้ประหยัดต้นทุนและไปเน้นชุดที่ใช่ หากท่านชอบและคิดว่ามีประโยชน์ ช่วยกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้มะแมราศีกันย์ทำคลิปต่อๆไปมาให้ท่านชมกันนะคะ และจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มะแมลงค่ะ ขอบคุณค่ะ